คนในหลายช่วงอายุเนี่ยแล้วก็เขาเป็นคนที่คิดดีเนี่ย
อืม
คุ้มตายพี่ถือว่าพี่คุ้มพี่ได้ทำงานร่วมกับน้องๆด้วยทำงานกับกับรุ่นหลังๆพี่ว่าพี่คุ้มแม่งใครอาจจะคิดไม่เหมือนพี่ก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราก็สบายใจเราก็พอใจในสิ่งที่ที่ทำด้วยกัน
อืม
เอ็มวีลมใต้ปีก
นะครับ
ซีนหนึ่ง คัทหนึ่ง เทคหนึ่ง
พี่ใหญ่ครับหลังจากเราทำ เอ็ม วี ออกมาแล้วตอนเนี้ยอยากจะให้พี่ใหญ่เล่าถึงบรรยากาศในการเลือกคนเลือกสถานที่อุปกรณ์อุปกรณ์นี่พี่ใหญ่จะมีส่วนร่วมตรงนี้หมดเลยอยากให้สะท้อนให้ฟังหน่อย
ไอ้ที่ถามมาหมดเนี่ยผมไม่ได้เป็นคน create หรอก
ฮะ
ทีมงานทั้งนั้นพวกน้องๆนี่ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย
ฮะ
พวกนี้ช่วยกันคิดก็มาแชร์กันเราก็ ก็ให้คำแนะนำบ้าง
อืมฮึ
แต่ว่าไอ้เรื่อง production ทั้งหลายเนี่ย เขาน้องๆน่าจะรุ่นลูกแล้วมั้งเขาจะเก่งกว่าพวกเก่งกว่าผมอีก
อืมฮึ ฮะ
เขาก็จะบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้พี่โอเคไหมอันไหนที่ ไม่ถูกกับจริตเราเราก็จะบอกเขาไปตรงๆเลยอันไหนที่แบบโอเคได้พี่ทำได้ก็ก็แชร์กันแค่นี้ง่ายๆก็
อืม
พี่รู้สึก proud เพราะว่าเด็กแถวบ้านเราทั้งนั้น
อืม
คนหนุ่มสาวอย่างเงี้ยวันนี้เราทำเพลงทำรายการทำห้องมีห้องอัดต่อไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพหรอกปัตตานีมีทำทุกอย่างได้หมดแล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือเด็กบ้านเรามีความตั้งใจสูงมีมีไฟเป็นความโชคดีได้มาเจอกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่ต้องเคยต้องมีอะไรร่วมกันมาถึงก็ได้มาทำงานด้วยกัน
อืม ครับ ตรงนี้เป็นโอกาสมากพี่ใหญ่เป็นเป็นเป้าประสงค์หลักของพี่ไหมที่อยากให้เด็กบ้านเราได้มาโชว์ฝีมือ
อ๋อพี่ก็พูดไว้หลายที่อ่ะเด็กบ้านเรามีศักยภาพนะพี่ก็พูดไว้ในหลายที่หลายวงเลย
ได้ อืม
เราไม่ต้องดูจากเด็กรุ่นใหม่หรอกคนรุ่นเก่าๆหลายคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการดำรงชีพก็ดีแต่ว่าโอกาสที่เขาจะได้ได้แสดงออกในสิ่งที่เขามี มี skill เนี่ยมันก็น้อยใช่ไหมสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้เนี่ยความลงตัวมันเกิดขึ้นในพื้นที่
อ่าฮะ
เด็กหลายคนมี skill แล้ว skill ของเด็ก คือเขามีความหลากหลายเขาพูดภาษาได้หลายภาษาเขามีความรู้ด้านนั้นด้านนี้อะไรเงี้ยแม้กระทั่งแต่งเพลงแม้กระทั่งการตัดต่อ
อืม ครับ
การกำกับการถ่ายทำทุกอย่างเรื่องไฟเรื่องกล้องอย่างเงี้ย
ฮะ
เนี่ยไม่ต้องไปหาจากที่อื่นไม่ต้องไปจ้างใครมาทำเนี่ยใช้พวกเรานี่ทำแต่ว่าทำงานหนักมากกลัวจะเป็นแรงงานทาสไปแล้วเนี่ย
<laughs> พี่มองเห็นอุปสรรคบ้างไหมจนมาทำงานจนประสบความสำเร็จ
น้องๆนี่พี่ก็ไม่ได้คิดว่าก็จะมีอุปสรรคพี่เองกลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองว่า
อืม
เฮ้ยเขาจะจูนกับเราได้แค่ไหนเห็นไหมเพราะเรามันก็คนละวัยละเราก็ก็เลยวัยกลางคนมาแล้วล่ะแต่ว่าเราก็พยายามเรียนรู้ไปพพร้อมๆกับเขาแหละบางเรื่องเขาเก่งกว่าตัวพี่แน่นอนบางเรื่องเราก็ได้แนะนำเขาบ้างอะไรบ้างตามโอกาสพี่ว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนกันมากกว่าการทำงานร่วมกันมันเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วพี่ก็จะพูดกับทุกคนเป็นคำของเนลสันแมนเดลาเลยว่าเฮ้ย
ครับ ครับ อืม
sit down and talk เว้ย
อืม
นั่งลงแล้วคุยกันหน่อยอะไรเงี้ยง่ายๆทำงานกับพี่ไม่รู้สึกว่าซับซ้อนอ่ะคุยกันได้หมดในทุกเรื่อง
อืม หลายคนก็มีคำถามว่าพี่มีหน้าที่การงานระดับประเทศแต่เอาตัวเองลงมาเล่นแบบนี้แล้วก็มาอยู่กับพวกเด็กๆแบบนี้ให้เด็กๆได้เหมือนกับได้ได้ซ้อมมือหรือหรือพี่ใหญ่ตั้งใจอะไร
ไม่หรอกพี่ว่าในเมื่อถ้าเรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาเขาได้ทำได้แสดงออกได้อะไรคือคนคิดแบบพี่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องมาช่วยพวกน้องๆแต่เราก็อยากเห็นแล้วเขามีความสามารถมีฝีมือเขาก็มาช่วยกันทำในสิ่งที่เขา create มันไม่จำเป็นต้องมาทำพี่ก็อยากทำเพลงก็มาทำเพลงกับพี่
อืม
คุณอยากทำอะไรคุณทำเลยแต่ว่าขอให้เป็นสิ่งที่ดีความดีเนี่ยมันเป็นอำนาจทางหนึ่งในทางสังคมนะพี่ว่าก็เอาความดีมาใช้กันง่ายที่สุดทำไมเวลาเราจะทำงานบางเรื่องเราจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งเราจะต้อง
ฮะ อืม
ต้องไปจ้าง ที่กรุงเทพทำหรือหาดใหญ่ทำต้องไปห้องอัดที่โน่นที่นี่บ้านเรา น้องๆลูกหลานเนี่ยทำได้หมดนี่กำกับเนี่ยก็มาจากจากนราธิวาส
อืม
แล้วยังเพิ่งเรียนมหาลัยปีสาม
ได้เป็นผู้กำกับแล้ว
น่าเป็นผู้กำกับแล้วก็เวลาเขานำเสนออะไรเราก็ต้องบอกเขาว่าอย่าเสียกำลังใจนะ
ฮะ
พี่ก็แนะนำตามภาษาพี่อะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจแบบเนี่ยช่างกล้องแต่ละคนเนี่ยนี่เคยทำตั้งแต่เพลงแรกของพี่เลยที่ทำกันมาเนี่ยไม่รู้พี่ว่ามันสวยงามแล้วก็
ยุคแรกๆใช่
เป็นสิ่งดีๆที่มันควรจะเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ไม่เราอาจจะตั้งความหวังเรื่องพวกนี้ไว้สูงแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตามใจเราต้องการแต่เรารู้สึกว่าการได้ทำงานร่วมกับคนในหลายช่วงอายุเนี่ยแล้วก็เขาเป็นคนที่คิดดีเนี่ย
ฮะ อืม
คุ้มตายพี่ถือว่าพี่คุ้มพี่ได้ทำงานร่วมกับน้องๆด้วยทำงานกับกับรุ่นหลังๆพี่ว่าพี่คุ้มแม่ใครอาจจะคิดไม่เหมือนพี่ก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราก็สบายใจเราก็พอใจในสิ่งที่ที่ทำด้วยกันนะครับแบบใส่เสื้อตัวนี้
อืม อืม
ลมใต้ปีกก็ก็คุยคุยกันมาตั้งแต่แรก
ลมใต้ปีก
คือ ตอนทำเพลงแรกออกมาอะไรเหินฟ้าอย่าลืมควน แต่ก็พยายามบอกทุกคนว่าไม่ได้ว่าใครนะสอนตัวเอง
ฮะ
แต่ทุกคนนึกว่าโอ๊ยไปว่าคนก็บอกไม่ใช่สอนตัวเองกลัวว่าเราวันหนึ่งลืมตัว
ฮะ
แล้วพอมาลมใต้ปีกเนี่ยก็ไปคิดว่าเฮ้ย เราเข้าวัยนี้แล้วสิ่งที่เราจะทำได้ต่อไปก็คือต้องช่วยประคับประคองคนช่วยพยุงให้คนเขา ไปต่อให้ได้นะครับคนบางคนบางทีเขาอาจจะไม่มีโอกาส
ผมว่าสามจังหวัดนี้ไอ้ตรงนี้ใช้ได้หาโอกาสยากมากถ้าไม่ได้มีโอกาสจากพี่ใหญ่ตรงนี้เข้ามา
ใช่ คนอื่นเขาก็มีแต่ว่าแล้วแต่ position เขาแต่ละคนแต่ละหน้าที่บางคนก็อาจจะไม่มีเวลาเรื่องความพร้อมบ้างเรื่องเวลาบ้างเรื่องวิธีคิดบ้างใช่ไหมแต่พี่
อืม
พี่ไม่สนหรอกเวลาคิดทำอะไรถ้าพี่คิดว่าทำเรื่องนี้แล้วดีพี่ก็ทำ
อืม
ไม่สนว่าเขาจะมองว่ายังไงเพียงแต่ว่าไม่สนบอกว่าเฮ้ยที่ทำนี่เรื่องการเมืองพี่ไม่พูดเรื่องการเมืองไม่ได้หาเสียงเลย
อืม
เอาเป็นว่า พี่ไปอบรมโครงการจิตอาสาเก้าศูนย์สี่มานะ
นะฮะ
คำหนึ่งที่ใช้เลย เราทำความดีด้วยหัวใจผมว่ามันก็สุดแล้วบ้านเรามันมีเสน่ห์เรื่องนี้แหละเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยพวกรุ่นเราพอมีโอกาสมี
อืม
อะไรที่ดีแล้วก็หยิบยื่นให้กับ คนอื่นบ้างที่อยู่ในสังคมให้เขาได้รับโอกาสที่ดีๆที่เราได้รับสืบเนื่องกัน
คำที่พี่ใหญ่อยากจะฝากถึงกับพวกเราทุกคนก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าสำหรับเรานะฮะคือพื้นที่สื่อนะครับเราพร้อมที่จะให้ทุกคนได้มาแสดงออกที่สำคัญต้องปลอดภัยนะครับเรายินดีต้อนรับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
เคียงข้างเธอ